สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู่ขุสุคนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับมื้อนี้มาพร้อมสาวสี พาเพิ่นมากินตำสะไบนางพี่น้อง บรรยากาศ หม่องเก่าทงไฮ่ทงนานะครับ แต่ว่าเขาทั้งหลังนี่เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง
แก่
แก่แล้วจักหน่อยก็สิได้เกี่ยวข้าวครับพี่น้องมาตำสะไบนาง โลครึ่งนะครับกับหมากมะระเนี่ยกับบักแตงผักกาด หมากอิหยังก่อนนี่ถั่วลันเตา
ถั่วลันเตา
นะครับ เอามากินแกล้มกับไอ้พลูคาว นะครับผัก
พลูคาวได้น้อยเดียว
แม่นผักกับผักนำสวนนะครับผักไอ้ผักกาดนี่จากสวนยายนะครับบักแตงมื้อนี้เออเออสวนสวนยา
ผัก สวนแม่ย่า จะเว้ายายเดี๋ยวเพิ่นสิสับสน
<laughs> สวนยาก็คือสวนแม่บ่าวท้าวเองมา บ่เผ็ดปานใดดอกครับเบิ่งบักพริกเบิ่งสีพริกเจ้าสิกินได้บ่ <laughs> มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันกับบ่าวท้าวเบิ่นเหี่ยวเบิดแหละ มามาเคลียร์เคลียร์ขึ้นเคลียร์ขึ้นเอ้า จวดโลด
แก่แล้วเจ้าข้อย มื้อนี้ขอสิขออนุญาตใช้มือยุบเอา
ฮึ ใส่มือบ่ยุบมาพี่น้องมา
เออยุบเอาโลด
แซ่บๆนำบ่าวท้าว กาดจากสวนยายกรอบๆแซ่บๆนี่แหละ คือครึ้มล่ะว่าหันคือยังแดดแจ่มฟ้าอยู่
ครึ้มจักครึ้มฝนสิตกหรือฝนหยัง
ไปเฮ็ดบุญมาพี่น้องเอ้ยไปลงทานครับ ไปลงทานช่วงนี้เพิ่นมีบุญกฐินครับ
<laughs> ย้านมันดีดใส่ตา
อันยังคือสั่นอยู่
ย้านมันดีดใส่ตา
<laughs> เบิ่ง
หือ
เอาเทิงเอาเทิงบ่วงเอาเทิงหยุบ โอ้สะไบนาง งามขนาดพี่น้องเอ้ย อืมแซ่บเลย
เอาโลด <laughs>
มะระ
โอ้ ๆ ๆ
ยุบ
มันสิหลุดมือ
พับ อืม
อืม
วิธีการ <laughs> อันนี้ ไปสั่งนำร้านนี่อาจจะบ่มีเนาะ อาจจะบ่มีให้เห็น
อืม
คือหมายว่าอาจจะบ่มีเพิ่นสิบ่มีเมนูนี้ ไปนำร้านส้มตำสิบ่เคยเห็นเดะ
ไปร้านส้มตำ
อืม
บ่มีแหล้วตำสะไบ <laughs> คันไปร้านลาบเดะซั้น มีมีสะไบนางอยู่แต่ว่าบ่มีตำสะไบนางบ่
หือ อืม ร้านลาบเขาว่าไปซื้อต้ม แม่นบ่ พี่จุให้นะ
อือ
มือเปื้อน อ้อ เสียงหยัง รถเกี่ยวข้าวบ่
รถเกี่ยวข้าว
ช่วงนี้
ยำบ่แหลกก็ลึดเลย
อืม ช่วงนี้เพิ่นเกี่ยวข้าวตั่วพี่น้องเสียงอาจสิ
อืม
รบกวนจักหน่อย <laughs>
เกี่ยวข้าวดอบ่หรือเกี่ยวข้าว
หือ
ข้าวกลางบ่
กลาง
ข้าวดอนี่เพิ่นแล้วแล้วแม่นบ่
อืม โอ้
โอ้ย ออกฮ้อนคอท้องออกฮ้อนคอนำเด้
หืม
<laughs> เจ้าซดข้อยแล้วออกฮ้อนคอนำ
เอานี่สดเอาครับ
หือ ติดแข้ว โอ๊ะ
หืม
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ติดแข้วฮะ
ติดกระยามัน
เปลือกบักพริก
อืมเปลือกพริกกะติดธรรมดานะเนาะพี่น้องเนาะ จะบ่กินมัน
หือ
หมังงเงี้ยว
ข้อยย้าน
หืม
งูเงี้ยวว่า
อืม
ข้อยเลยย้าน ข้อยเลยบ่กล้ากิน ข้อยพับคือเจ้าอยู่มันก็คือว่าพับบ่ได้
หืม
พับแล้วมันก็หลุด <chuckles>
หานิ้วเราที่ยุ้มด้วย
ยำก็บ่ค่อยขาดคือ
หืม
เครื่องบดบ่ดีคือเครื่องบดบ่าวท้าว <chuckles>
ไม่เครื่องบดนี่ก็เจ็บอยู่เลย <laughs> จนหินจนหินพี่น้อง
กระทบหินบ่
อืม อิหยัง
หือ
อิหยัง
เซอะขึ้นมา
เผ็ดบ่เดี๋ยวนี้
เผ็ด เผ็ดล่ะเนาะ บ่ได้กินนำหึงเนาะ
อืม
โดนโดนจั่งมากินนำเทื่อหนึ่ง หึงกับดนนี่มันคือกันอยู่
อืม หืม
หึงกับดน
อันเดียวกัน หึง ดนนาน สิแปลความหมายอันเดียวกันพี่น้อง
เผ็ดแนวนี้ก็กินบ่ได้ดอกผักกาดหินเจ้า
หืม
ว่าสิลองกินกินบ่ได้ดอก
อ้าวเป็นหยัง
เผ็ดกับขมมาใส่กัน ไม่
บ้า อันแล้วสากขอหยิบเนาะ
อืม
หยิบขึ้นมาขอพับด้วยอืม มันก็ได้
<chuckles> บ่คือกันเนาะ
<laughs> ฟ้าวกินก่อนพี่น้องจักหน่อยกับเบอร์หนึ่งเบอร์สอง <laughs> ช่วงเพิ่นหาเสียงพี่น้อง อืม หาเสียงบ่บ่เท่าใดพี่น้อง
เปิดเพลงบ่
เพิ่นเปิดเพลงกันติ อ้า
หือ
บ่ได้กินเฮิงเติบเลยสะไบนาง มันตั้งแต่ข้อยตำเองพู้นน่ะ
พู้นละ
อืมตั้งแต่ช่วงฝนริน เวียนมาคือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs>
อืม
หือ
แมงมุม
หือ หัวข้อยนึกว่ามด <laughs>
แมงมุมมันเกาะอยู่ในผมตายลงมา ว้าว
เอานี่นี่แก้เผ็ดนี่
สิให้ให้พี่น้องเบิ่งได้บาดนี้
มาสร้างว่า ข้อยคือจั่งบ่ได้เฮ็ดอิหยังเจ้า เอา
เผ็ด
หือ
อืมตำใส่บักพริกแห้งนี่คักขนาดเลย
หือ อืม คักไปเลย แซ่บบ่ <laughs>
ทั้งแซ่บทั้งแสบทั้งเผ็ด
อืม
แสบปากก็แสบเด้อพี่น้อง พออยากเอาไปล้างน้ำเอาบักพริกออก
อืม
หือ
ตัวถามว่า ใส่หลายบ่ใส่โลดเขาว่า เออก็ใส่ด้วยเนาะ ผักหลายๆมันยังบ่เผ็ด อืมเอาว่าเขาบ่เผ็ดอืมอืม
หือ
กินมะระแก้เผ็ด เยอะ
บ่เป็นหยังข้อยยอมเผ็ดซั้น
แก้เผ็ดได้อีหลี
อดเอา
หือ
อดเอาซั้น
อืมอดเอาเขาว่า อืม
ยำบ่ค่อยแหลกก็ลืดโลด
อืม เอา
อืม
เอามะระสดพี่น้อง
ผ่าเครื่องเฮ็ดเป็นอ่องมา
อืม พอดีสดเลย
อืม
ฝนสิมาอีกดี
ได้มาแล้วบ่
อืม
พายุบ่
ฝนมาห่ำเขา
คุณพ่อหน้าทุ่งข้างๆเพิ่นฝากฝากกูเนาะ
อืม เอาใส่จักหน่อย อืม
อืม
นี่นะ อืมเชื่อข่อย
ตอนยาวๆไป
กินมาละ <laughs> ตัวเพิ่นกินพี่น้อง อืม ข้าวตองบริสุทธิ์
สูนแล้วแน่ติ
อืม อุ้ยมะระอิหยังคือกรอบดีแท้ มะระกรอบ แซ่บพร้อม อืม ตอนคือใหญ่แท้ ภาพเขา ม่วนท่อนต้นพี่น้องเนาะ
เช็ดน้ำหูน้ำตาไปนำ
บ่อืมข้อยดีใจเว้ย เอามันเจ้าสิกิน
<laughs>
ข้อยจอบเรื่อง
มาจอเป็นหยัง ก็ย้านเจ้าบ่อิ่มบักมะระ <laughs>
หืม
ล้างบักพริกออก
หืม หลังคือเก่าแล้วมันติดแหละ
อือ
เป็นจั่งใด
อืม อื เอาเลยเจ้า
หืม
ครับ
เอาพริกนี่บ่
<laughs>
เหลือแต่น้ำเหลือม่องๆพี่น้องเอ้ย
น้ำหยังคือเหลือมองๆ
น้ำนี่ มันสะท้อนกับท้องฟ้า
เอาอีกบ่ผักกาด กินบักแตงไว้มันเซาเผ็ดมันก็บ่เซา
อนุญาตให้ไปนั่งไห้เด้อ
สินั่งไห้อยู่นี่ล่ะ <laughs>
สร้างว่า
อืมอย่าซิดอย่าซิด
เออ
ดีดเข้าตาข้อยแล้วเป็นเวรเป็นกรรมแล้วเด้อบัดนี้ จักสิไห้จักสิร้องแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
หาก่อน
ท่าอยู่
กินน้ำสิ
บ่ได้คันเผ็ดแรงๆแนวนี้กินน้ำลงบ่ได้
เอาเป็นหยัง
แม่แฮ่งสิตื่มกัน
อืม
แต่ว่าบางบางเทื่อก็อดบ่ได้เด้พี่น้องต้องกินลง โอ้ย มันล่มก็บ่ล่มเนาะมันเป็นเงาๆเป็นอัน เป็นครึ้มๆอ้าวๆฝนสิตกบ่
เอา
ขี้เมฆขี้ฟ้าก็มา
พูดเล่นมา ข่อยกำลังเสียบ
เออแซ่บก็กิน
บ่ย้านเจ้าท่าเด้อ
เอ้าท่าก็สิเป็นหยังท่าก็อยู่นำกันเนาะ
ฟ้าวฟ้าว เจ้าเจ้า
คันซั้นสิว่าท่าบ่
อืม
เอาขนาด เทิงเอาเทิงเผ็ดมัน
บ่ปานใดมื้อนี้
บ่อิ่มปานใดบ่
อืม บ่เผ็ด
บ่เผ็ดปานใด
อืม
ป๊าด พริกถุงละซาวใส่เบิดถุงพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่เป็นหยังแนมซื่อๆ
กินกันเนาะ อืม แดงก็แซ่บ ตำหมึกแดงแบบใหม่ครับ สดน้ำมัน เดี๋ยวมากัดหน่วยมัน
<laughs> โคเล่โคเล่อยู่ในท้องว่าติ
อืม อืม
อิหยังล่ะ อื้อ
อืม
<laughs> หาผู้ ห้ามฮูฮาเด้อเจ้า
หึ
ห้ามฮูบฮา คันว่าบ่เผ็ดน่ะ
บ่ฮู้แบบ บ่เผ็ดตัวเบิ่งผักข่อยกินพุ่นน่ะ ข่อยกินผักหลาย
มื้อ มื้อนี้เจ้าคือหน้าใสแท้
หึ ใส่บ่พี่น้องมันใส่จั่งใดล่ะ ใส่ใส่
ใสเหลื่อมม่องม่อง <laughs>
<laughs> ใส่เหลือมม่องๆ อืมแซ่บเด้มื้อนี้ บ่ปานใด
แน่
คือ
แซ่บคือว่าบ่ปานใด
หมายถึงว่า บ่ค่อยอิ่มแล้วก็บ่ค่อยเผ็ดแรงนะครับพอดี สาวสีว่าเผ็ดแรงเบิ่งหน้าเลาแดงเบิดแล้วพี่น้องซบเลาก็แดง <laughs> อ้าวเรียบร้อยครับพี่น้องกินตำสะไบนาง กรุบๆแซ่บๆกับ ทุ่งนาเขากำลังเหลืองข้างหลัง นะครับเห็นบ่ชัดดอกพี่น้องมันต้น
จักข้าวจักหญ้าหญ้าเด้อค่ะ
ต้นผักอันนี้ ยังก็
ผักสอนตะเว็น
ผักสวนตะเวนบ้านบ่าวท้าวเพิ่นเอิ้นผักเหลี่ยม <laughs> เอ่อทางบ้านบ่าวท้าว เอิ้นผักเหลี่ยมนะครับเอ้าก็ช่วงนี้ก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อเดินทางไปหันมานี่ครับ อ่าเกี่ยวข้าวนะครับบางเทื่อเพิ่นจอดรถเทรลเลอร์ไว้ข้างทางนะพี่น้องเพิ่นบ่ได้ให้สัญลักษณ์เพิ่นบ่ได้วางอันเข้านะวางกลวย
ยามอั่น
นะครับ
มืดเช้าหล้าแม่นบ่
แม่นเกิดอุบัติเหตุมามันยากครับพี่น้องแล้วก็อีกอย่างนึง ช่วงเพิ่นขนยามมื้อแลงครับมืดพอพุ่มพูก็คือมืดสุมลาวก็คือ เขาเอิ้นว่าจังได
พลบค่ำ พลบค่ำ
พบค่ำเออว่าได้หลายความหมายนะครับ สิมีรถแก่ข้าวเด้พี่น้องส่วนมากมันสิใช้รถวีโก้ครับ รถวีโก้คอยาวก็คือรถอีแต๊กๆนี่ล่ะพี่น้อง
รถอีแต๊กแต๊ก <chuckles>
สิแนมบ่เห็นไฟครับ
ให้
คือบ่มีบ่มีไฟดาก
เออ
บ่มีไฟท้ายแล้วก็บ่มีอิหยังมาติดเป็นสัญลักษณ์ก็อันนี้ก็คือ
ก็ให้เพิ่นอั่น อันนั้น เอา อั่น อิหยังเกาะ แผ่นซีดี
แผ่นซีดี
มันเหลื่อมเหลื่อมเนาะมาติด
นะครับหรืออิหยังก็ได้เหลื่อมๆแม่น
สัญลักษณ์มาติดไว้ทางท้าย
บ่มีหยังหลายก็เอาถุงขนมพี่น้องสีกออกแล้วก็ไปเอาเชือกมัดไว้อันข้างในมันเหลื่อมๆนะพี่น้อง <laughs> ขับรถไปมันสะท้อนแสง
เออพอได้แนมเห็นแหน่เนาะ
นะครับ
มันจั่งบ่เกิดอุบัติเหตุ
แม่นเอา ฝากพี่น้องทั้งผู้สัญจรนะครับใส่รถใส่ถนนนะครับผู้แล้วแล้วก็ผู้แก่เขาผู้ขับรถอันวีโก้คอยาวนำแล้วก็ขับรถเกี่ยวข้าวนำเนาะพี่น้องเนาะเอาช่วงนี้ก็ระมัดระวังกันนะครับแล้วก็เรื่องของโรคภัยนำโควิดนะครับก็ยังบ่ทันหายนะพี่น้อง อ่ายังมีอยู่ หลายหม่องหลายบ่อนก็เห็นว่าติดในพื้นที่จังซี่
เออ
ก็ระมัดระวังกันเด้อพี่น้องเด้อซอยกัน
ทางบ้านใกล้เรือนเคียงก็ยังมีข่าวอยู่
แม่น แม่น สร้างโลกได้ครับแต่อย่าไปสร้างอย่าไปสร้างกันนะพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีมันบ่มีผู้ใดอยากให้เกิดเนาะพี่น้องพอมันเกิดมาแล้วก็อย่าไปสร้างกันนะครับคันสร้างกันนี่มันก็เนาะอยู่นำกัน นะครับคือมันหายไปแล้วเนี่ย นะก็ยังไปกลุ่มสร้างมันมันก็บ่แม่นครับพี่น้องเอาซอยเหลือกันนะครับบ้านหนึ่งเมืองเดียวเนาะพี่น้องเนาะคนอีสานบ้านเฮาคนไทยเฮานะครับฝากพี่ตอนน้องนะครับมื้อนี้บ่าวท้าวก็กิน
ตำสะไบนาง
ตำสะไบนางแซ่บๆกับสาวสีแก้มมะระโอ้คักขนาดพี่น้องเอาฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับมักกะไลถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ